แล้วก็วิ่งไปก่อนพ่ออะไรอย่างเงี้ยวิ่งไปก่อนแม่อะไรอย่างเงี้ยก็วิ่งไปปุ๊บหนีชนะได้แล้วแต่ว่าประตูรถล็อกอยู่อะไรเงี้ย
โคตรเศร้า
เนี่ยนี่นี่นี่ที่ไปที่ไปรอบนี้มาฉันสังเกตอยู่อย่างหนึ่งอะ
ครับ
เวลาหมาดำเวลาอีอีน้องหมาดำอะ มันว่าเข้ามาใกล้ๆอะเธอจะสะดุ้งตลอดเวลา
ครับ อ๋อใช่ครับกลัวหมา
เธอเป็นคนกลัวหมาเหรอ
ใช่กลัวหมาบางชนิดครับผม
บางชนิดด้วยเหรอ
ใช่บางชนิดน่ารักน่ารักก็ไม่ค่อยกลัวอะไรอย่าง
เออ
ปัมปัมชิสุอย่างเงี้ยแบบ
เงี้ยอย่าง
เดินมาตั้ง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 
ใช่แต่ว่ายิ่งตัวเล็กยิ่งกลัวครับ
อ่ะ
อะ
ไม่รู้เป็นไรตัวเล็กมัน
อ่ะแล้วอย่างโกลเด้นนี่กลัวไหม
โกลเด้นคืออะไรไม่รู้
โกลเด้นคือ
ก็ได้คือหมา
ไซบีเรียนฮัสกี้
เออตัวใหญ่ๆกับตัวจะชอบตัวกลางๆครับ
แล้วเธอเคยไปโดนหมามาทำอะไรเธอถึงไปกลัวเขาวะ
น่าจะโดนอ่าวิ่งไล่ครับหมาวิ่งไล่อะไรอย่างเงี้ย
ตอนไหน
ในซอยบ้านอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับก็ซอยซอยบ้านมันจะเป็นที่จอดรถที่รวมรวมรถเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าอ่าอ่า
แล้วทีนี้หมาก็จะไปคอยดักหน้าประตูที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือถิ่นมันเลยอะ
รอดักเราอะนะ
ใช่
ดักเราคนเดียวหรือว่าดัก
แล้วมันมีประมาณสามสี่ตัวด้วยครับแล้วมันผมก็ต้องเดินเข้าไปในที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็เหมือนแบบกั้นใจวิ่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
ไม่ได้พอถ้ายิ่งวิ่งมันจะ
กั้นใจ เออยิ่งหมาวิ่งยิ่งตาม
เออมันก็ยิ่งไล่ดิ
ใช่มันจะรู้สึกว่าเป็นเหยื่อ
แต่ว่า ใช่แต่ว่าตอนเด็กๆผมเล่นฟุตบอลไงผมเป็นคนที่วิ่งเร็วอะไรเงี้ยผมก็เลยว่าผมชนะหมาแน่นอน
เออเออ
แล้วชนะไหมแล้วชนะไหมหมาวิ่งทันไหม
อะไรเงี้ย ไม่ใช่มัน ใช่มันจะมีช็อตหนึ่งที่แบบวิ่งเข้าไปจะไปที่รถอะไรเงี้ย
เออเออ
แล้วก็วิ่งไปก่อนพ่ออะไรเงี้ยวิ่งไปก่อนแม่อะไรเงี้ยก็วิ่งไปปุ๊บ หนีชนะได้แล้วแต่ว่าประตูรถล็อกอยู่อะไรเงี้ย
โคตรเศร้า
เหมือนในหนังเลยอ่ะเหมือนในหนังเลยอ่ะ
มึง Train to Busan มาก
เหมือนหนัง
หนีซอมบี้มาได้แล้วว่ะ
แล้วหมามันก็เห่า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 กันสองสามตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็แบบ
เอาไม่กัดกัดปะ
ไม่กลับมันก็แบบ อย่างเงี้ย
เปิดประตูรถไม่ได้
มัน ยึกยึกยักยึกยักห่าง
มีซีนกระชากประตูรถ
ใช่ก็เลยแบบผมว่าผมจำได้ว่าผมน่าจะปีนขึ้นไปตรงแบบกระเบาะกระเบาะไอ้ตรงรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
กระโปรงหน้ารถเนี่ยเหรอ
เกาะอยู่งั้นแล้วพ่อก็ผมก็ร้องไห้แล้วพ่อพ่อก็วิ่งวิ่งมาอะไรเงี้ย
โอ้เด็ก
ไอ้กลัวหมานั่นเธอกลัวเงาตัวเองทำไมอ่ะ
อ๋อ อ่าตอนเด็กๆเหมือนกันครับเหมือนกันอ่าเวลาเดินไป
เงามันมาดักหน้าที่จอดรถอ่ะ
แล้วเวลาเปิดมันเปิดไม่ได้
ที่จอดรถเหมือนกันที่จอดรถ
ที่จอดรถอีกแล้วเหรอ
ใช่ที่จอดรถเหมือนกันพอออกจากที่จอดรถใช่ไหมที่จอดรถมันก็จะมีแบบกันสาดอะกันแดด
กลัวมึงเปลี่ยนที่จอดรถดิ
มีปมกับ
อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ที่คุณควรมีปมกับที่จอดรถ
ใช่เป็นมีที่กันแดดอะไรเงี้ยพอเดินออกมาจากแดดปุ๊บ มันมีเงาอะครับมันเหมือนผมนึกว่ามันเป็นผี
อืม เออ
ผมก็เลยวิ่งหนีตามเคยแล้วทีนี้มันวิ่งหนีไปเท่าไหร่มันก็ไม่ไอเนี้ยไม่ไม่
มัน
ไม่ชนะ
หายอะ
ก็ตามเหรอ
ใช่มันก็ตามไปตลอดอะ
ไม่ชนะ
น่าสนใจว่ะ
แม่คุณแม่ก็เลยตัดสินใจให้เลือกเรียนสายวิทยาศาสตร์เพื่อจะได้กลัวจะ
เออจะได้เข้าใจเรื่องนี้
<laughs> ได้เข้าใจเรื่อง ทั้งที่อยากเรียนสายศิลป์มาก
ใช่มันก็หนีหาหนีแบบหนียังไงก็ไม่พ้นอะไรเงี้ยจนแบบพ่อมาช่วยเหมือนกัน
ช่วยยังไงอะ
พ่อมาอุ้มพ่อมาอุ้มปุ๊บ
อ๋อแล้วผีหาย
ตาตาพ่ออุ้มปุ๊บมันมีเงาแล้ว
พอมันก็มีอยู่อะ
แต่ผีตัวใหญ่กว่าเดิมอีกนะ
ร้องหนักกว่าเดิมเพราะเห็นเงาพ่อด้วย
เออ
ใช่ใช่ก็ใช่ไงมองมองพ่อใหญ่กว่าใหญ่กว่าอีกอะ
มันจะสูงขึ้น
แล้วมันก็เลยแบบกลัวมากเลยอ่ะ
โคตรนะกูเกิดมากูไม่เคยเห็นใครกลัวเงามาก่อนเลยอ่ะแล้วจะใช้ชีวิตกันยังไงวะออกอยู่ในบ้านอ่ะก็
อยู่แค่ตอนเที่ยงได้แค่ตอนเที่ยง
ได้แต่ตอนเที่ยงอะดิ
ที่ไม่มีเงาที่ที่
บ่ายสองบ่ายสองจะเริ่มอย่างนี้แล้ว
ไปสองไม่ได้แล้ว
เริ่มกระวนกระวายแล้ว
หกโมงเย็นไม่ต้องสืบยาวเลย ฮะมันอยู่ไงอะหนู หนูใจชีวิตยังไงอะหนู
โอ้เงาเป็นเปรตเลยนะยาวมาก
เงามันเป็ดเลยคือ
เออ
เออ
มันต่อมันต้องต่อสู้กับใจเรายังไงตอนที่เราเห็นว่าเราพ้นสภาพของเงานี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ก็คือแบบการวิธีแบบหายกลัวผมก็คือหลับตา
โอ้ให้
หนักเลย
ให้มืดไปเลย
หนักอ๋อทุกวันเนี้ย
มืดไปเลย
ทุกวันเนี้ยที่แบบว่าเวลาเดินเดินไปอย่างเงี้ย คือไม่อยากเห็นเงา
กลัวเงา
ไม่ใช่ตอนเด็ก
feel ประมาณนกกระจอกเทศมุดดิน
เพื่อนหลีกหนี
เพื่อลิงหนีแต่จริงๆยังอยู่ตรงนั้นแหละ
ๆใช่ก็ก็คือวิ่งไปกลางแดดใช่ไหมแล้วมันแบบมีแดดปุ๊บเงาตัวเองปุ๊บกลัวใช่ไหมก็หลับตาปุ๊บแล้วก็รอพ่อมาอุ้ม แล้วก็ไปอะไรเงี้ย วิธีแก้ปัญหาของผมตอนนั้น
วิธีแก้ปัญหาด้วย
และตอนนี้
ตอนนี้ไม่กลัวแล้ว ไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้ว
คิดว่ายังถึงตอนนี้ถ้าถึงตอนนี้อยากเสียพลาดออกเดินออกไปหน้าสตูดิโอ
ไม่กลัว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 
เรากลัวเงาตอนไหนเราเริ่มจะกลัวเงาตอนไหน
ไม่ไม่มีไม่มีไม่โกงเงา
ผิดคนผิดคน
ใช่ใช่
เอ็นดูจังเลยน่ารักไหมน่ารักไหม เนาะ
เนาะ
ว้าว
น่ารักนะ
น่ากลัว
เดี๋ยวก็ทำเหนื่อยเลยอ่ะ